สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK TV ครับ วันนี้นะออกมาให้กำลังใจบรรดาทหารหาญของไทยนะฮะตำรวจอสและข้าราชการทุกท่านนะที่เหน็ดเหนื่อยนะอดทนทั้งอากาศที่ร้อนนะทั้งการระมัดระวัง ที่ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาหรือไทยพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก กระผมเต่านินจาและทีมงานนะมีความเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง และเราให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหาร และเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะฮะที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกปักรักษาอธิปไตยของชาติมาโดยตลอด ดังนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้นะเนื่องจากว่ามีการสู้รบกันในเมียวดีนะระหว่างกองทัพ KNU นะแล้วก็กับกองทัพของพม่าหรือตัดมาดอ แน่นอนฮะการสู้รบของกองทัพ KNU นั้นเนี่ยหรือว่ากองกำลัง KNU แล้วก็พันธมิตรหลายฝ่าย สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการเลยก็คืออิสรภาพ 70 กว่าปีที่เขาทนทุกข์ทรมานกับการถูกกดขี่ข่มเหงถูกการเอารัดเอาเปรียบในทุกๆด้านของการปกครองของทหารพม่า แต่ในครั้งนี้อย่างที่ผมเคยบอกไว้เมื่อหลายปีก่อนผมบอกว่าถ้าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มลุกขึ้นมาจับมือร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ แน่นอนฮะทหารพม่าก็จะไม่สามารถที่จะชนะได้ ถึงแม้จะมีอาวุธที่เหนือกว่านะครับ แต่การชำนาญในพื้นที่นั้นแตกต่างกัน แล้วในที่สุดก็พ่ายแพ้อย่างที่เห็นนั่นนะครับ และเราก็เคยบอกเอาไว้เช่นกันว่าพม่าจะพ่ายแพ้ แต่ก็มีหลายคนหลายท่านออกมาคัดค้านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ทหารพม่ามีกว่า 500,000 นะ แล้วก็มีกำลังรบที่เหนือกว่า มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มากกว่านะครับ แต่เราก็บอกว่าจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ ถ้ากองทัพใดกองกำลังใดก็ตามถ้าทอดทิ้งประชาชนหรือรังแกประชาชน แล้ววันนั้นประชาชนทอดทิ้ง ความพ่ายแพ้ความหายนะก็จะเข้ามา ดังเช่นที่เกิดกับกองทัพพม่า ที่เข้าไปรังแกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะไปเข่นฆ่าไปทำลายนะครับ ไปปลุกปล้ำข่มขืนนะครับ ไปเอาสัตว์เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ของเขาอยากจะกินอยากจะได้ก็เอาไปหน้าด้านๆนะครับมันก็เลยสร้างความเจ็บปวดเจ็บแค้นให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชน ประกอบกับประชาชนชาวเมียนมาเองหรือชาวพม่าเองไม่เอากับกองทัพตัดมาดอ ของมินองไลน์ในที่สุดก็พ่ายแพ้อย่างย่อยยับไปทุกสนามรบ และแน่นอนฮะก็เหลืออีกไม่กี่เมืองเนี่ย ก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่า หลายฝ่ายกำลังบีบเข้ามา ทั้งด้านเหนือด้านใต้ตะวันออกตะวันตกนะบีบเข้ามา เพื่อที่จะ กำจัดมินออนไลน์ นะถ้ามินออนไลน์ไหวตัวทันก็ยอมศิโรราบ นะแล้วก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเสีย แล้วก็ให้ทาง NUG ซึ่งเป็นรัฐบาลเงาเข้าบริหาร นะครับแล้วก็แบ่งพื้นที่ปกครอง ของเขตใครเขตมันทุกอย่างจบนะ แล้วก็ไม่ต้องรังแกกัน ไม่ต้องทำมาอย่างที่ผ่านๆมาเช่น มีการทำสัญญา NCA นะทำสัญญาหยุดยิง พอเขาหยุดยิงเมื่อไหร่ พม่าก็จะตีตลบหลังเมื่อนั้น เป็นอยู่อย่างนี้มาโดยตลอด ดังนั้นมันจึงไม่เกิดความสงบไงฮะ แต่ถ้าแบ่งพื้นที่กันปกครองอย่างเขตปกครองว้าอย่างเขตปกครองเมืองลาของไทยใหญ่ นะเป็นเขตปกครองพิเศษ อย่างเนี้ยมันก็จะสงบทั่วประเทศ แล้วก็มาแข่งขันกันพัฒนานะพื้นที่ใครพื้นที่มัน รับรองว่าพม่าจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าไทยด้วยซ้ำ อันนี้ไม่ใช่ว่า ไปอวยเขานะฮะหรือว่าด้อยค่าประเทศไทย ที่ว่าจะเจริญกว่าก็สืบเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ ถูกปิดมานาน ปิดทางด้านการท่องเที่ยวปิดทางด้านพื้นที่จริงอยู่แม้ถึงเราจะไปเที่ยวได้เราก็ไปได้ไม่ทุกจุด อีกหลายๆจุดความสวยงามนะธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ป่าเขาลำเนาไพรห้วยหนองคลองบึงยังมีความงดงาม นะเท่าที่เราเคยไปมาแล้วหลายที่หลายเมือง ใน เมียนมา แต่ว่าพม่าไม่ฟังนะ หวังอยู่อย่างเดียวว่ามีอาวุธที่มากกว่ามีทหารที่มากกว่าก็เที่ยวรังแกเขาไปทั่ว จนในที่สุดก็ถูกเอาคืน และวันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพม่าแพ้แล้วอย่างราบคาบ นะ และอย่างไรก็ตามนะฮะ ล่าสุดนะก็มีกระแสข่าวว่า ทาง KNU และกองกำลังพันธมิตร กำลังตกลงพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาบริหาร นะ ใน หน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงาน ของเมียวดี ก็คงจะไม่มีปัญหาใดๆสามารถตกลงกันได้เพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดแล้ว นะสิ่งที่เราสงสารและเป็นห่วง และขอเป็นกำลังใจก็คือทหารไทยครับ ขอส่งกำลังใจไปให้ยังพ่อแม่พี่น้องทหารหาญของเราทุกคนนะ ที่เสียสละ นะความสุขส่วนตัวไปปกป้อง บ้านปกป้องเมือง ปกป้องแผ่นดิน ปกป้องชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชน จึงอยากให้คนที่เคยถามว่าทหารมีไว้ทำไมไปดูครับ แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณแน่ไปยืนแทนทหารครับ และคุณจะรู้ว่าเป็นอย่างไร ขอให้ทหารไทยจงมีขวัญและกำลังใจ เราทีมงาน SSK โดยกระผมเต่านินจาขอเป็นกำลังใจให้ท่านยืนหยัดเพื่อบ้านเพื่อเมืองต่อไปครับ